แล้ววันนี้เราก็เดินทางกันมาถึง part ที่ 3 กันแล้วนะ และผมอยากจะสารภาพกับทุกคนว่า <laughs> เมื่อคืนนะผมแอบเล่นไปนิดหน่อยนะขายรถไป 2 คัน ตอนนี้ผมก็มีเงินเก็บอยู่ 44,000 แล้วนะเราต้องมีลักไก่กันบ้าง มันต้องมีเล่นนอกรอบอะนะ โอเคครับ อย่างแรกของวันนี้ก็คือทำความสะอาดออฟฟิศเหมือนเดิมเลย ทิ้งกันมา จะได้รีบ up skill ได้รีบ up skill โอเค skill ผมบวกเพิ่มมา1แล้วนะทุกคน ผมจะเอาอะไรดี ก็คงขาดอย่างเดียวแล้วแหละ ขาด <laughs> ที่ทำความสะอาดรถอะนะ นี่ไงมาแล้ว โอเค โอเค <laughs> ผมสามารถเช็ดรถเองได้แล้วตอนนี้นะ แล้ววันนี้ผมก็มี plan นะที่จะไปเหมารถอะนะสัก 4-5 คันแล้วกัน ถ้าตังค์ผมถึงอะนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 44,000 เดี๋ยวมาดูกันว่าลานจอดรถหน้าออฟฟิศผมสามารถจอดได้กี่คันนะ ที่ผมคิดไว้ก็สัก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คันนะซื้อได้สักกี่คันนะเพราะว่าตังค์ผมมันค่อนข้างจะจำกัดอะนะ ไปดู car market กันวันนี้เปิดหรือเปล่า โอ้ไม่นะวันนี้ car market ปิดงั้นเหรอเราก็เข้าเมืองแล้วกัน สวัสดีชาวเมือง วันนี้ผมจะมาล่ารถ ผมจะต่อราคาให้ยับเลย โอ้คันนี้ก็ใช้ได้อะนะถือว่าเป็นรถคลาสสิกที่ดี เจ๊ขายเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้สภาพค่อนข้างดีเลยนะพ่อหนุ่มเจ๊ปล่อย 2,685 เหรียญน่ะนะ
พูดมามันก็มีเหตุผลนะราคาไม่ค่อยแพงด้วยเพราะว่าผมรับได้เป็นรถปี 2008 นะก็ถือว่าโอ้เก่าพอสมควรนะค่อนข้างที่จะคลาสสิกเลย วิ่งมา 44,000 ว้าว ค่อนข้างวิ่งน้อยนะเป็นรถปี 2008 แต่ว่าไม่วิ่งแค่ 44,000 มันชักจะทำไมแล้วเจ๊เจ๊ยอมแมวมาหรือเปล่าเนี่ยสกปรกเยอะๆเลยก็ดีนะเพราะว่าผมสามารถเช็ดรถได้แล้วตอนนี้นะผมจะลองต่อราคาเจ๊สักหน่อยละกันเจ๊เสนอมาที่ 2,600 เหรียญใช่ไหม 2,000 ได้ไหมเจ๊ 2,000 2,000 2,000 2,000 2 ปอนด์
เจ๊ว่า 2,000 มันจะขูดเลือดขูดเนื้อเจ๊เกินไปนะไอ้หนุ่ม ขึ้นให้เจ๊อีกสักหน่อยได้ไหม
เจ๊ไม่พอใจที่ราคา 2,000 งั้นเหรอ 2,300 ได้ไหม
2,300 เหรอ เจ๊ว่ามันก็ยังถูกเกินไปไอ้หนุ่มขึ้นอีกสักหน่อยได้ไหม
2,300 เจ๊ก็ไม่เอาเว้ย
มันถูกเกินไปอะนะเจ๊จะไม่ต่อรองกับเธอแล้วถ้าไม่เอาก็ไปหาที่อื่นไปขี้เกียจคุยเปลืองน้ำลาย
สภาพก็ใช้ได้ไม่ก็วิ่งน้อยอะนะแต่งั้นผมซื้อไปเลยละกัน <laughs> นี่ปิดเร็วไปบวกอีก 10 EXP รถค่อนข้างเก่าขออนุญาตเช็ดหน่อยนะครับเช็ดเช็ดทาถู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 สุ่มเช็ดมั่วๆให้มันดังเอียดเอียดค่อนข้าง control ยากนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันสะอาดหรือว่าสกปรกอะนะ ถ้าได้ปืนฉีดน้ำก็คงจะดี นี่ สังเกตว่าตรงไหนที่เราถูแล้วมันมีเสียงเอียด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 แปลว่าตรงนั้นมันสกปรกอะนะ ถูต่อไปจนกว่ามันจะขึ้น EXP ตอนนี้ค่า EXP ผมมีอยู่ 20 แล้วนะไหนดูซิค่าความสะอาดมีเท่าไหร่แล้ว โอ้โอเค ตอนนี้สกปรกอยู่ 6% นะรับได้แล้ว เดี๋ยวผมส่งรถกลับไปที่กะละ บ้านะ ตอนนี้ร้านรถเต็มงั้นเหรอใครกันบังอาจเอารถมาซ่อมตัดหน้าเรา ผมจะเอารถกลับไปยังไงว่างแล้ว ส่งกลับไปก่อนเลยคันหนึ่งอะนะ เดี๋ยวร้านจอดเต็ม สวัสดีครับเจ๊โอ้โหโอ้คันนี้เอาเรื่องอยู่นะ คล้ายๆHonda Jazz เลยอะนะ ไฟท้ายอะนะ คล้ายๆ Jazz รุ่นแรกเลย เจ๊ขายราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้เจ๊ปล่อยที่ราคา 7,823 เหรียญนะไอ้หนุ่ม เครื่องยนต์สภาพดีมากเลยเสียหายไปแค่ 3% สกปรก 61%
เป็นรถปี 2007 อ๋อเก่ากว่าคันเมื่อกี้อีกงั้นเหรอ ไม่วิ่งมา 63,000 ก็ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราลองต่อราคาเจ๊สักหน่อยละกัน เจ๊ 7,000 ถ้วนได้ไหม
7,000ถ้วนเลยไอ้หนุ่มหมูมันจะถูกเกินไปอะนะขึ้นให้เจ๊สักหน่อยละกัน
7,500 ได้ไหมครับ
7,500เหรอหนุ่ม ขาย
<laughs> ได้มาอีกคันหนึ่งค่าความสกปรกค่อนข้างเยอะเช็ดก่อนเลย มันค่อนข้างหา detail ยากอะนะ ที่จะถูแล้วให้มันดังเอียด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 อะตรงไหนมันจะเอียดบ้าง ตรงนี้ เรียบร้อย มันหามุมค่อนข้างยากเลยอะนะ โอ้ยลำบากจริงๆ ถ้าผมได้ที่ฉีดน้ำมามันคงจะดีมากๆ ไม่เป็นไร กว่าที่เราจะสบายเราต้องผ่านจุดนี้ไปก่อน แต่ว่ามันยังไม่สะอาดที่สุดอะนะ เช็คค่าความสะอาดก่อนตอนนี้เท่าไหร่แล้ว 12% ก็ถือว่าใช้ได้ <laughs> ส่งรถกลับอู่ก่อนละกัน เดี๋ยวอู่มันเต็มอะนะ โอ้ คันนี้ก็ใช้ได้อุ้ยโลแม็กโคตรเท่เลยนะโลแม็กปีเนียมโคตรเท่เลยลุง เท่าไหร่ครับคันนี้ อ้าวมืดแล้วเฉย 18,000 เหรียญอะนะ เครื่องยนต์ 15% สกปรก 29 ค่อนข้างดี ขอต่อราคาสักหน่อยได้ไหมครับ 17,500 ได้ไหม 17,500 แล้วไอ้หนุ่มขาย โอ้โห ได้มาอีกคันหนึ่งอะนะ ลุงแกน่าจะรีบไปนอน ต่อรองราคากันจนดึกดื่นเลยชิบหาย คันนี้เดี๋ยวผมคงต้องขับกลับสินะ ที่อู่จอดรถเรามันเต็มแล้ว เครื่องยนต์สตาร์ท <laughs> เครื่องยนต์สุดเร้าใจ โอ้แรงเอาเรื่องอะนะ เก่าแต่เก่าบอกเลยเอ้ยเดี๋ยว What โอเคโอเค <laughs> ชิบหาย รถพลิกคว่ำเลยอะนะโอ้เกือบแย่ซะแล้วเราอ๋อนั่นไงเจอแล้ว ผมจะลัดทุ่งไปเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วอะนะโอ้ย what the fuck what the fuck bro โอ้ไม่โอ้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน เบรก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  โอ้ โอ้วันนี้ผมจะรอดไหมอะทุกคน มันค่อนข้างเป็นวันที่แย่เลย นี่อะไรอะโอ้มีที่เหินด้วย แต่เราจะไม่เหินนะเพราะว่า เราจะเอารถราคาแพงของเรามาเหินเพื่ออะไรอะนะให้มันพัง กลับออฟฟิศก่อน ดิฟ ดูดิเลี้ยวแป๊บเดียวคว่ำอ่ะ What the fuck นี่มันอะไรกัน รถคันนี้ไม่ค่อยโอเคเลยอะค่อนข้างความง่าย เสีย15%เท่าเดิมนะ อาการเสียไม่ได้เพิ่มขึ้น ช่างน่าจะกลับไปนอนกันหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมขอกลับบ้านไปนอนเหมือนกัน เพราะว่าผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะโอเค บ้านรักหนูกลับมาหานายแล้ว นอน สวัสดีเช้าอันแสนสดใส คอฉันเคล็ดอีกแล้วให้ตายเถอะ ใครมียาดีๆแนะนำบ้างไหม ขอให้เป็นวันที่ดีนะ ออฟฟิศเลยจ้า ไปออฟฟิศเลยจ้า ขอให้มันเป็นวันที่ดีของฉัน สวัสดีนายช่าง <laughs> ซ่อมรถหน่อยครับ60 บาทจัดไปอย่าให้เสีย รถเรามันต้องสมบูรณ์แบบ 1000% อะไรอ้าวคันนี้ไม่เสียงั้นเหรอ เช็คแป๊บ โอ้คันนี้ค่อนข้างดีอะนะเราจะไม่ต้องซ่อม คันนี้ไม่ต้องซ่อมโอ้ยเสียงเครื่อง โอ้ยเสียงเครื่องบันเทิงมาก โอ้ อย่างดี เอาสีอะไรดีทุกคน สีน้ำเงินออกทึบๆหน่อยไหมสีนี้ก็สวยดีอะนะ ค่อนข้างดีจัดเลยครับ300โอ้ขนาดยังไม่แต่งเครื่องนะเนี่ยโคตรแรง เสียงเครื่องโคตรเร้าใจเลยทุกคน <laughs> เครื่องคำรามแต่งเครื่องหน่อยครับ Racing Kit Nos จัดไป ABS ติดตั้งไม่ได้นะเพราะรุ่นนี้ค่อนข้างเก่าสีไฟหน่อยกันแล้วกัน ไฟตาแดงโอ้โคตรเท่อะนะไฟตาแดงกลำอะนะเหมือนโดนของมา80 เหรียญจัดไป ทะเบียนสีน้ำเงินมันก็จะทึบเกินไปอะนะ ทะเบียนสีเหลืองละกัน ล้อแม็ก เราต้องจัดเต็มไปเลยไอ้น้องนี่ดุหน่อย 3,000 เหรียญจัดไป เรียบร้อย โอเคโอ้ขยะดีชอบขยะมากเพราะมันทำให้ค่า EXP ผมเพิ่มขึ้นออฟฟิศออนไลน์ก่อนแล้วกันเปิดไว้แต่ยังไม่ตั้งราคาเอาคันที่เหลือก่อนนะวันนี้ผมจะอัดรถให้เต็มหน้าร้านไปเลยให้มันไม่มีที่นั่งไปเลย เข้าไปซ่อมรถหน่อยครับพี่ชาย300จัดไปอย่าให้เสียคันนี้ซ่อมแล้วใช่ไหมเรียบร้อยเครื่องยนต์ 100% ไปเลย คันนี้ทำสีหน่อยละกัน สีแดงละกัน โอ้ เครื่องยนต์ก็ค่อนข้างดี ผมจะไม่ดับเครื่องแล้วกันนะเกียร์สตาร์ท อ๋อโอเค ซิงคีด เทอร์โบนอต ล้อแม็ก 3,000 เหรียญจัดไป โอเคแค่นี้ก็พอละอย่าใส่เยอะเปลือง อุ้ยพอใส่นอนแล้วรู้สึกว่าแรงขึ้นเลยนะ เอาเรื่องเลย Stop โอเคเดี๋ยวผมไปเอาอีกคันหนึ่ง คันนี้เสียงเร้ามากแต่มันคว่ำง่ายว่ะ คันนี้ช่วงหลังไม่ดีอะนะ ค่อนข้างคว่ำง่ายเลย ค่อนข้างแย่คันนี้สีเขียวเหนียวซับแล้วกัน300 เหรียญจัดไป เรียบร้อยสีเขียวเหนียวซับ โอ้ยเครื่องยนต์มันแบบ มันกระหึ่มมากเลยนะผมชอบเสียงเครื่องคันนี้มากแต่ว่าช่วงล่างห่วยแตกมากเลยนะจะพาผมหลุดโค้งอยู่ตลอดเวลาเลยครับคันนี้แขวนพระกี่องค์ก็เอาไม่อยู่ Racing Kit จัดไป ติดน็อตจัดไป ไฟหน้าสีอะไรดีนะ ไฟหน้าสีน้ำเงินแล้วกัน โคตรจับ เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเหลือง ล้อแม็กจัดแบบโคตรเท่ 5,000 จัดไป เรียบร้อยโอ้โหเมมโบแดง โอ้โหแม่งเอ้ยล้อแม็กคันนี้มันช่างเข้ากับสีรถเหลือเกินน่ะนะ มันดีมากเลยให้ตายเถอะผมน่าจะเอารถเข้าการาจได้แค่3คันนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ตังค์ผมมันหมดไปแล้วอะนะเหลือแค่ 1,457 เหรียญเพราะฉะนั้นผมต้องขายรถก่อนเพื่อที่จะเอาเงินไปหมุนเวียนในระบบคันนี้ซื้อมา 2,600 เหรียญค่าใช้จ่าย Modify รถ Renovate 4,400 เหรียญประมาณ 8,000 นะต้นทุน เราจะขายสัก 15,000 15,000 15,000 15,000 เป็นไงส่วนคันนี้ต้นทุนราคาที่เราซื้อรถมาอยู่ที่ 7,500 เหรียญค่า Modify อีก 4,690 เหรียญรวมกันแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 11,000 ถึง 12,000 ขายที่ 18,000 แล้วกัน 18,000 18,000 โอ้คันนี้ผมซื้อมาค่อนข้างแพงอะนะราคา 17,500 ค่า Modify อีก 6,700 กว่าเหรียญประมาณ 14,000 บาทอะนะต้นทุน ผมจะขาย 20,000 แล้วกัน <laughs> น่าเลือดจิบหายมันต้องกรีดเลือดกรีดเนื้ออย่างนี้มันถึงจะรวย 20,000 ราคาคันนี้ 18,000เหรอไอ้หนุ่มโอ้พี่สู้ราคาได้ที่ 12,000 อะนะ 13,500 ได้ไหมพี่ชาย 13,500 เอา ขายออกมาแล้วคันหนึ่งโอ้ยเจ๊จัดมาน้องถุงเงินเจ๊จะเอาเท่าไหร่
เจ๊ให้ได้ 5,200
5,200 มันไม่ได้ ค่าต้นทุนที่ผมซื้อมาเลยนะครับเอา เจ๊เดินหนีผมเฉยเลยใช่ไหม What the fuck โอเคถึงผมจะปล่อยได้ไม่ครบทั้ง3คันแต่ผมยังน้อยก็ปล่อยได้คันหนึ่งเดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเด้อปิดออฟฟิศก่อนโอเคออฟฟิศ off แล้วนะจ๊ะกลับบ้านไปนอนก่อนแล้วกัน เอ้ย โอ้โหโอ้โหคอหักคอเบี้ยวคอบิดขนาดนี้เฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรกัน ออฟฟิศเปิดแล้วจ้า ออฟฟิศเปิดแล้วครับระหว่างที่รอลูกค้าผมก็เช็ดรถรอแล้วกันลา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  โอ้ลูกค้าเข้าร้านแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับลูกค้าขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่งโอ้ สองคนละอย่าเพิ่งเข้ามาขอเช็ดก่อนขอเช็ดอีกนิดไม่ทันแล้ว คุณผู้ชาย
คันนี้ผมให้ราคาได้ที่ 7,300
อะไรนะพี่ชาย 7,300 เงินเหรอผมตั้งราคาที่ 15,000 พี่ให้ 7,300 มันจะถูกเกินไป 8,500 ได้ไหม 8,500 ไม่ได้ถ้าไม่ได้งั้นก็ไม่ต้องคุยกันเดี๋ยวโว้คันนี้รุมกันหลายคนเลยคนไหนมาก่อนคนไหนมาหลังวะเนี่ย คนนี้สินะมาก่อน
น้องเขียวเหนียวซับคันนี้ตั้งขาย 20,000 งั้นเหรอ เจ๊เอาเลยเจ๊ไม่ต่อรองราคาเจ๊ชอบมันมากมันเข้ากับสไตล์แบดบอยของเจ๊มากเลยเจ๊ไม่ต่อราคาเจ๊เอาเลย
อะไรนะเจ๊เจ๊เอาเลยโดยที่ไม่ต่อราคาอย่างนั้นเหรอมีหรือผมจะขายเดี๋ยวไปตั้งราคาใหม่เดี๋ยวนะน้องเขียวผมตั้งราคาผิดเหรอไอ้บ้าเอ้ยผมตั้งราคาน้องเขียวไปที่ 20,000 ถ้วนก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ต่อรองราคาไอ้บ้าเอ้ยเกือบล้มละลายแล้วกู ผมเกือบล้มละลายแล้วทุกคน <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย แม่งผมซื้อมา 17,000 บวกอีก 6,000 มัน 20,000 กว่านู่นผมตั้งราคาไปที่ 20,000 ถ้วนไอ้บ้าเอ้ยเกือบขายขาดทุน มันต้อง 35,000 คันนี้มันต้องขาย 35,000 นะ โอเค เกือบขาดทุนแล้วอีเขียวมึงกูตั้งราคาผิดใช่ไหมโอ้ใส่สูทผูกไทแบบนี้น่าจะไม่ต่อรองราคากับผมมากใช่ไหมครับรับราคาได้ที่เท่าไรครับคุณผู้ชายโอ้คันนี้เหรอผมให้ได้ที่ 7,400 โอ้ 7,400 มันราคาปริมๆน้ำผมเลยนะเนี่ยถ้างั้นยังไม่ขาย ไม่เป็นไรใจเย็นๆไปขายหนูเขียวก่อนสนใจราคาที่เท่าไหร่ครับ
เจ๊สนใจราคา 26,000 กันนะ
26,000 ผมได้กำไรนิดหน่อยนะ ต้นทุนผมมาประมาณ 23,000 ขาย 26,000 ก็ได้กำไร 3,000 ก็พอได้อยู่เฮ้ยสักหน่อยละกัน 27,500 เจ๊ว่าไง
27,500 งั้นเหรอ เอา
ในที่สุดมันก็ออกไปแล้วคันหนึ่งเหลืออิงน้ำเงินเนี่ยขายยากขายเย็นจริงๆเดี๋ยวนะ พี่สองคน เป็นแฝดกันเหรอครับอ๋อพอดีพ่อพี่ไปไขไว้ข้างบ้านเนี่ยนั่นน่ะก็เลยคล้ายกันหน่อยไม่ต้องแปลกใจอะไร
มึงจะเสือกทำไม
โอเค โอเค ผมขอโทษครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า พี่ซื้อได้ที่ 6,900 นะถ้าอย่างนั้น ยกเลิกก่อน เดี๋ยวไปหาน้องชายพี่แล้วกัน
คันนี้พี่ให้ได้ที่ราคา 7,400
โอ้ย 7,400 ให้ราคาดีกว่าคนเมื่อกี้นะ 8,000 ได้ไหม 8,000 8,000 ผมเอากำไรนิดเดียว
8,000งั้นเหรอ มันแพงไปอ่ะ 7,400 ได้ไหม
8 7,800
7,800อย่างนั้นเหรอเอา
โอเค ในที่สุดผมก็ขายเสร็จแล้ว เป็นการขายที่ ค่อนข้างทุลักทุเลนะ เพราะว่า <laughs> บางคันนี่ซื้อมาแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะ แทบจะขายเท่าทุนงั้นปิดร้านปิดร้านก่อนปิดร้าน ตอนนี้ผมมีเงินเก็บ 50,237 เหรียญ ตอนเปิดเกมผมมีที่45,000นะ ได้กำไรมา 5,000 ไม่ขาดทุนก็ถือว่าใช้ได้อะนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหารถที่ตลาด car market สักหน่อยละกัน ครั้งนี้ผมคิดว่าผมจะซื้อรถที่ราคาแพงแล้วก็เอาไปแต่งสักหน่อยนึง ลองดูว่าคันเดียวมันจะทำกำไรให้เราได้สักเท่าไหร่ โอ้ คันนี้เป็นรถปี 2014 ค่อนข้างใหม่ แล้วก็วิ่งมา 47,000 นะ เครื่องยนต์ค่อนข้างดี เสียหายแค่ 3%
คันนี้เจ๊ปล่อยอยู่ที่ 28,000
25,000 เจ๊ว่าไง
เจ๊ว่ามันถูกไปอย่าเพิ่มราคาให้เจ๊สักหน่อยได้ไหม
อุ้ยตอนนี้มืดแล้วทุกคนผมต้องปิดดิวคันนี้ซะแล้ว ถ้าผมไม่ปิดดิวผมไม่ได้รถกลับบ้านแน่นอน 27,000 ละกัน 27,000
มันเอ้า
โอ้โห ผมได้มาคันหนึ่ง ว้าว เป็นรถเปิดประทุนนะนะ วาร์ปคันนี้ไปไว้ที่กลาดเลยแล้วกัน <coughs> แล้วผมก็กลับไปนอนก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน มาดูกันว่าผมจะทำกำไรกับคันนี้ไปได้เท่าไหร่กันนะ กลับบ้านก่อน Good morning everyone everything every day every time every night ออฟฟิศค่อนข้างสกปรก แต่รู้สึกว่าพักหลังๆนี่คนจะไม่ค่อยมาทิ้งขยะหน้าออฟฟิศผมแล้วนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เปิดประตูไว้แล้วกัน รับลูกค้าไว้ก่อน ซ่อมเลยพี่ชาย 460 บาทแล้วจัดไป โอ้ผมว่าคันนี้ขายได้ราคาดีแน่เลยดูดิ เปิดประทุนแล้วก็แม็กโคตรเท่ยางโคตรได้เลย 35,000 น่าจะได้อะนะ เรียบร้อย ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ไม่เป็นไรหนุ่มพี่เต็มใจเพราะเองจ่ายตังค์พี่อะนะ
เครื่องยนต์สตาร์ท โอ้ เอาเรื่องอยู่ โอ้ยอุ้ยอุ้ย รู้สึกว่า ท่อตัดด้วยนะภายในอย่างสวยโอ้แอร์นี่เหมือนเบนซ์เลยอะนะพี่น้องโคตรดีสีน้ำเงินมันจับ จัดไป โอ้แรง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  อู้เอาเรื่องนะคันนี้ มาดูกัน Racing Kit ABS มีแล้วไม่ต้องติดเพิ่มนะติดน็อตกับเทอร์โบก็พอไฟตาสีอะไรดี Daylight สีน้ำเงินโคตรจับเลยทุกคนดูดิเอาเรื่องอยู่นะนี่มันต้องสีนี้จัดไป80ทะเบียนเหรอจัดไป โอ้ แม็กนี้ดูแพงดี 5,000 นะ จัดไป <laughs> โคตรแพง โอ้มันเจ็บมากเลยนะ โอ้เอาเรื่องอยู่นะ ขอไปลองสักหน่อยละกันคันเนี้ยนะ โอ้ย โอ้ยพังไป 6% เลยชิบหาย โอ้ขอโทษที โอ้ไม่น่าเอารถมาซิ่งเล่นเลยอ่ะทุกคนแม่งพังไป 6% พังไป 6% เลยบ้าเอ้ย อุ้ยแรงนะ120 103ถือว่าใช้ได้นะ อุ้ยปัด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  ถ้าผมขายคันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปประมูลรถนะหวังว่าจะทันตอนนี้เที่ยง ตอนนี้เที่ยงตอนนี้เที่ยงตอนนี้เที่ยงตั้งราคาขายกันจะได้ไปประมูลรถคันนี้ผมซื้อมา 27,000 แต่งออปชั่นเสริมไปที่ 7,100 ต้นทุนรวมทั้งหมดผมเสียไป 34,000 เพราะฉะนั้นผมจะขาย 40,000 แล้วกัน 40,000 พี่ว่าไง ไปรอลูกค้า <laughs> ไปรอลูกค้าอุ้ยแต่มันจ้าบจริงนะคันนี้รถเปิดประทุนที่โคตรสวยอะนะเป็นรถที่สวยมากอ๋อสวัสดีคุณผู้หญิงตาถึงมากเลยนะครับที่เลือกเข้ามาที่ร้านเรา เข้ามาให้ผมรีดเลือดขูดเนื้อสะบัดเดียวนี้คันนี้ผมตั้งราคา 40,000 ครับผม
ฉันเอาเลย ฉันไม่ต่อรองราคา
โอ้โห 40,000 เอาเลยเหรอ 40,000 จี้เอาเลยเหรอโอ้ตรงนี้มีราคาบอกด้วยนะเราซื้อมาที่ราคา 27,000 นะแล้วก็แต่งออปชั่นเสริมไปที่ราคา 7,000 กว่าบาทประมาณ 34,000 นะต้นทุนคันนี้ขายได้ 40,000 งั้นเหรอเอาไงดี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  ขายเลยแล้วกันโอ้ตอนนี้ผมมีอยู่ 56,000 นะได้กำไรมาค่อนข้างเยอะนะจะไปประมูลรถประมูลรถประมูลรถไปประมูลรถหน่อยแล้วกัน อยู่ไหนนะที่ประมูลโอ้ยที่ประมูลในนี้ไม่มีผมต้องวิ่งไปตอนนี้ก็เวลา 5:30 แล้วไอ้บ้าเอ้ยทันไหมโอ้ยังทันคันสุดท้ายอะนะ ขอที่นั่งหน่อยพี่ชายขอให้ผมนั่งหน่อย โอเค โอ้มันพาไป 300,000 เลยบ้าเอ้ยตังกูมีอยู่ 50,000 โอ้ไม่มีสิทธิ์เลยฮะไม่มีสิทธิ์เลยเหม็นสาบกลิ่นขนโจรให้ตายเถอะ โอ้ยต่อราคากันไปไม่พักเลย 39,000โอ้ย 390,000แล้วโอ้ยปิดราคาไปที่ 390,000ทุกพ่อค้าแม่งราคาโคตรแพงอะนะตอนนี้ผมมีอยู่ 58,000เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะพี่ชายไอ้น้องวันหลังถ้าเองมีเงินแค่ 58,000เองไม่ต้องมาหรอกไอ้น้องอยู่บ้านเลี้ยงหลานไปดีกว่านะเพราะว่าที่นี่มันมีแต่สังคมผู้ดีอะนะไม่สมควรเสนอหน้ามาที่นี่เพราะว่าที่นี่มันมีแต่คนรวยน้อยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยบูลลี่บูลลี่เอ็งบูลลี่อะบูลลี่เหรอ ต้องไปฟาร์มเวลอีกสักพักหนึ่งนะเพื่อที่จะมาประมูลวันถัดไปโอเค EP หน้าเรามาติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปประมูลรถสำหรับใครที่อยากให้ผมทำ part ต่อไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมขอ3ไลค์คลิปนี้สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย